สวัสดีค่ะ ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ หนูมารายงานตัวค่ะ หนูชื่อน้องบุญอุ้มค่ะ จากบ้านสามบุญนะคะ อุ้ยอุ้ยโชว์ให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูหน่อย สวัสดีค่ะแม่แม่กันเลยลูกเร็ว สวัสดีค่ะแม่ เอฟ ซี น้องบุญอุ้มขอบพระคุณนะคะ ในความเมตตาที่ให้อาหาร และให้ที่อยู่น้องบุญอุ้มได้อยู่ได้เล่นนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ เฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะ นะบุญอุ้มนะ ให้แม่แม่เฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะ โอเคไหม โอเคไหมลูกบุญอุ้ม บุญอุ้มรัก เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ที่ท่าน เอฟ ซี เมตตาน้องบุญอุ้มนะคะ ได้มีอาหาร ได้มีที่อยู่ ได้มีที่วิ่งเล่นนะคะ ใช่ไหมลูก มาสวัสดีค่ะก่อนบุญอุ้มมานี่เร็ว อุ้ม อุ้มหันหน้ามา ค่ะ หันหน้ามาลูก หันหน้ามา หันหน้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เร็วๆลูกเร็ว เร็วคนเก่งเร็วเอ้ย หนูออกมาเล่นคนเดียวค่ะตอนนี้ เหลือน้องบุญอุ้มตัวเดียวค่ะ ปล่อยไว้ก่อน รีแลกซ์ก่อนนะลูกนะ รีแลกซ์แล้วค่อยไปเข้าไปนอนกรงนะคะ โอ้ย ถ้าตอนกลางคืนมียุงจะเป็นยังไงเลยลูก ฮะ ยุงกัดหนูไหมคะ ตอนกลางคืน เอ้า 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 <laughs> เอ้า ออกมาไหน ไหน ยุงกัดหนูไหมคะ บุญอุ้ม เอา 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 บุญอุ้มคะ ยุงกัดไหมคะตอนกลางคืน อุ้มคะ อุ้ม ยุงกัดไหมคะ ตอนกลางคืนนะลูก ยุงกัดไหมคะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ดิลูก สวัสดีค่ะ หนูสวยไหมคะ บุญอุ้มสวยไหมคะ ถามแม่แม่เลยแม่แม่ หนูสวยไหมคะ อย่าหยอก อย่าหยอก เอา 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 เอาละ กวนละ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ อ๋อ ออกมาวิ่งเล่นแล้ว โอ้ย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บุญหนุนก็มาค่ะ